สวัสดีครับ รถขุดนำเข้าวันนี้ผมมีให้เลือกหลายคันเลย มีตั้งแต่ไซส์ 5 ตัน 6 ตัน คุณลูกค้าท่านใดมองหาอยู่มาได้เลยครับผม มาทดลองขับได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย เรามีบริการส่งให้ทั่วประเทศไทย มาดูกันเลยว่าเรามีรถคันไหนกันบ้าง คันนี้ IHI 55 NS ได้ตู้เก๋งบูมตรงแท็กเหล็ก บุ้งกี่ครับผม แล้วก็สภาพสวยเดิมจากนอก คันนี้ท่านใดมองหาอยู่ไซส์ 5.5 ตัน ราคา 300,000 กว่าบาทนะครับผมมีให้เลือกหลายคันเลย คันนี้ Hyundai 55-7 บอดี้สวยเลย สีเป็นสีเหลือง แท็กช่วงล่างยังใบสวยเลย เฟรมหนาตัวเดิน กิบๆเลยครับผม ภายในเป็น control สั้นนะครับ มองหาอยู่นะครับ รถไซส์ขนาด 5.5 ตัน ใช้งานส่วนตัวใช้งานก่อสร้างคุ้มมากคุณลูกค้าได้รุ่นใหม่ แล้วก็ได้ไซส์ 50 เลยทีเดียว บุ้งกีสภาพสวยสลักรู 45 มิล ตัวนี้ได้ออปชั่นลาย piping ไปด้วย ติดมาให้เดิมๆจากโรงงาน สีเหลืองสวยเป็นสีเดิมครับผม ความกว้างแท็กอยู่ที่1เมตร95 เซนให้ดูแท็กทั้งสองข้างของคันนี้ กิ๊บๆเลยครับคุณลูกค้า มองหาอยู่ห้ามพลาดครับ คันนี้ 349,000 บาท ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยฮุนไดผมมีให้เลือก 2 รายการเลยครับผม ฝั่งนี้ก็อีก 1 รายการ คันนี้ได้บุ้งกีใหม่ไปเลย ติดตั้งไปให้เรียบร้อย แท็กสวยทั้งสองข้างเลย ตู้เก๋ง control น้ำมันสเปคเดียวกันครับผมมาก่อนเลือกก่อนได้เลย 2 คันนี้ ไม่อยากให้คุณลูกค้าพลาดกันนะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี โกเบ SK 60C มีมาให้ลูกค้าสม่ำเสมอเลย ลูกค้าสั่งซื้อกันเยอะมากรุ่นนี้ ได้ในไซส์ 6 ตัน ราคาถูกครับ ไม่เกิน 400,000 บาท ตู้เก๋งบูมตรง ได้รุ่นตลาดยอดฮิต มีลายแยกไปพร้อมจากโรงงานบุ้งกีขนาดใหญ่ จุดินได้เยอะ งานคีบไม้ก็ทำได้ งานขุดในสวน งานวางท่อประปา คันนี้ทำได้เลยครับผมพื้นที่ได้หลายไร่ทำงานเร็วแน่นอน เฟรมสวยหนา control เป็นรูปแบบ control น้ำมันแล้วคันนี้ มีแอร์ให้คุณลูกค้าเรียบร้อย สนใจเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้ หรืออยากดูรูปภาพวิดีโอตรงไหนก็ทักหาฝ่ายขายได้ คันนี้ Kobe SK 60C ราคา 399,000 บาท ตัดสินใจซื้อตอนนี้จัดส่งให้ฟรีทันทีทั่วประเทศไทยครับ มาเลยฮะ มีหลายคันเลย คันนี้เป็นซันวาด 50 ขนาด 5 ตัน คันนี้ก็กัดไซส์กระทัดรัดไม่ใหญ่มากครับคุณลูกค้า body สวย ดีไซน์ไม่เหมือนใคร ได้เป็นรุ่นใหม่ แพ control จะอยู่ทางด้านข้างตรงนี้เลย เปิดมา body สวยเลย แล้วก็เป็นเหล็กนะครับ ความแข็งแรงดีมากๆ ดีเยี่ยมเลย SWE50N9 เป็นรหัสรุ่นของเขา เฟรมสวยหนา body สวยเลยรอบคัน สีสันเดิมๆ แล้วก็เครื่องเป็นเครื่อง Direct 4 สูบปั๊มผลิตเป็นรูปแบบปั๊มนิ้ว ดูแลง่ายครับ อะไหล่มีตามท้องตลาดทั่วไปไม่ต้องกังวลเลยครับผม boom arm ยาวตักขึ้น 6 ล้อได้ ตู้เก๋งสวยๆ แบบนี้ภายในกว้างขวาง พิกัดอยู่ที่อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี มีลายยักษ์ไปด้วยครับคุณลูกค้า บุ้งกี่ยังใหม่ๆอยู่เลยครับ ใช้งานมาน้อยมากๆ ท่านใดที่สนใจรีบเลย คันนี้ราคาถูกมาก 299,000 บาท จะส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทย สนใจคันไหนครับผม โทรมาหาเราได้เลย พร้อมบริการลูกค้าทุกท่านทุกวันเลย พิกัดพานทองชลบุรี ฝ่ายขาย 0616960160 กดไลค์กดแชร์ได้ครับ ติด มีเพื่อนบอกเพื่อน มีพี่บอกพี่จะได้ไม่พลาดกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ